หนึ่งภาพครับหนึ่งสองสาม
เชิญก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันนีเงินนำโชคค่ะ
อ่า
สวัสดีครับผมอนุชาจันทรวงศ์น้องทีครับ
อ่าคือต้องบอกว่ามาลัยสวยๆนี่ก็คือจากที่นี่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะพรศิวะคุณทีค่ะ
ใช่ครับ ร้านพรศิวะคุณทีเช่าชุดนะครับผม
อ่
ทำเลยค่ะ
ครับ มีชุดไทยแฟนซีราตรีนาชาติให้เช่าทุกอย่างเลยครับ
า ค่ะแล้ววันนี้เห็นบอกว่าโอ้มาลัยเยอะมาก
วันนี้พวงมาลัยที่เรานำมานะครับ คุณพี่ปณีนำเงินนำโชคเป็นเจ้าภาพในการที่ให้เอาพวงมาลัยทั้งหมดเนี่ยให้กับตัวแทนนะครับ ที่จะถวายกับพระรูปรัชกาลที่หกครับผม
อื
ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็ไม่เกินสิบนาทีทุกคนทุกท่านจะต้องออกไปอยู่ที่พระรู
ม
ลานลานพระรูปครับ
ปรหกนะคะ ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้บรรยากาศภายในงานรู้สึกกันยังไงรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ก็รู้สึกเหมือนเราเกิดในร้อยปีที่แล้วนะคะ
อ่า
แต่ว่ามันเป็นร้อยปีที่ประยุกต์ในในวันนี้ค่ะ ก็
ค่ะ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบพระคุณอาจารย์อ้อย แล้วก็ขอบพระคุณสภาแม่นะคะ ที่ทำให้พวกเราได้มายืนอยู่ในณเหตุการณ์ของวันนี้ค่ะ
ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าถามว่าภูมิใจภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทยครับ ต้องขอกราบใต้เบื้องยุคลบาทของรัชกาลที่หกนะครับ
อืม ค่ะ
พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทำให้เราได้มีวันนี้ได้อยู่ประเทศราชที่ไม่เป็นทาสใคร แล้วก็นำความสมัยของฝรั่งเข้ามากับสมัยปัจจุบันนะครับ ก็กราบน้อมน้อมกราบด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมครับผม
อ่าสุดท้ายค่ะอยากจะให้ฝากฝากร้านเลยค่ะ
ค่ะ ฝากร้านก็พรศิวะคุณทีค่ะ
ค่ะ
ครับผมไม่ว่าใครจะไปงานไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการแต่งเสื้อผ้าสวยๆชุดสวยๆชุดไทยแฟนซีราตรีนาชาติหรือชุดประกวดแต่งหน้าทำผมทางร้านพรศิวะคุณทียินดีดูแลให้นะครับที่วันนี้ก็ดูแลช่วยดูด้วยครับผม
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า หก สี่ สี่ ห้า นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า หก สี่ สี่ ห้า เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยเลยครับผม ยินดีดูแลให้ท่านทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
หนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับโอเค
กี่โมงแล้ว